แก ตื่นเต้นมากเลย กำลังจะไปที่ LA วิงชันกังฟู ก็ เป็นคนชอบแบบชอบเรียนศิลปะการต่อสู้ แต่ว่าก็แบบ ไม่ค่อยได้เรียนหรอกได้เรียนตอนแบบ ม.ต้นอะไรเงี้ยเรียนไอคิโดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าชอบมากเรียนอยู่3 ปีแต่เรียนเฉพาะแบบซัมเมอร์อะไรเงี้ย แล้วก็ วันนี้รู้สึกว่าแบบ อยากลองเรียนอันนี้มันเป็นเรื่องที่แบบเก๋มาก ทุกคนได้ดูแบบยิปแมนมายิปมันยิปมันอะไรเงี้ยก็คือเนี่ยแหละก็คือวิงชันที่เหมือนกับว่าที่คนเขาบอกว่า เป็นแบบว่าต้นกำเนิดของบรูซลีเนาะ ซึ่ง ศิลปะการต่อสู้ที่เรียกว่าวิงชันเนี่ย ในหนังอะไรอย่างเงี้ยเวลาเป็นแบบ martial art อะไรเงี้ยเขาก็จะชอบแบบว่าเอ้ยผู้หญิงไม่ได้อะไรเงี้ยใช่ป่ะ สมัยฉันเรียนอยู่แบบจะไปเรียนมวยอ่ะแล้วแบบ ครูก็คือหลอกว่าแบบ มีประชุมไม่ต้องมาเข้าชมรมอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าจริงๆแล้วคือสอนกันไปสอนกันแต่สอนเฉพาะเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยไม่อยากให้เด็กผู้หญิงเรียน ฉันก็รู้สึกว่าแบบเรื่องแบบนี้มันจริงบางที่อะไรเงี้ยนึกภาพไหม บางคนก็รู้สึกว่าแบบ เป็นผู้หญิงอย่ามาอะไรอย่างงี้ซึ่งแบบ กูตลกมากเพราะว่า ที่มาของศิลปะการต่อสู้เนี้ยคนที่คิดค้นศิลปะการต่อสู้เนี้ย เป็นแม่ชีอีเหี้ยเป็นผู้หญิงโอเคปะ แล้วคือเวลาใครคิดค้นอะไรขึ้นมาเขาก็คิดค้นมาให้เหมาะกับตัวสภาพของเขาเองกับแบบไซส์กับน้ำหนักกับหลายๆอย่างนึกภาพปะ เทคนิคมาถ้ามันเป็นเทคนิคที่สอนสื่อต่อกันมานึกภาพไหมเสร็จ ชื่อวิงชันเนี่ยมึงก็เป็นชื่อผู้หญิงซึ่งเป็นศิษย์เอกของเขาชื่อว่าวิงชันยิมยิมวิงชัน something โอเคนะ ทุกคนเป็นคนจีนโอเคนะแล้วเสร็จปุ๊บ ก็ประเด็นก็คือสมัยนั้นอะจีนโบราณอะ เฮ้ยเฮียคือรถผิดปะวะเดี๋ยวก่อน โอเครถมาช้าใจเย็นใจเย็น <laughs> แล้วก็มายืนพูดอยู่ข้างถนนเสียงดังมาก ไม่หรอกก็มารอรถเมล์แล้วก็แบบว่าว่างตื่นเต้นก่อนจะไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากจะเมาท์มอยให้ฟังอ่ะ เสร็จ สมัยนั้นใช่ไหมจีนโบราณ ก็มันก็มีกฎว่าถ้าผู้หญิงถ้าแบบถ้าผู้ชายมาขอแต่งงานอะไรเงี้ย ก็ต้องแต่งถ้าพ่อแม่ยกให้ใดๆอย่างเงี้ยก็ต้องแต่งนึกภาพปะไม่ได้มีปากมีเสียงเป็นของตัวเองอะไรเงี้ยผู้หญิงเป็นเหมือนเป็นสมบัติอะไรเงี้ยเป็นของที่เอาไว้ยกให้หรือว่าเป็นแบบเหมือนออกเสียงเองไม่ได้อะไรเงี้ยเหมือนแบบไม่หนูไม่อยากแต่งกับแบบไม่ได้มันไม่ใช่เรื่องของไม่ใช่สิ่งที่เราจะบอกได้ วิธีเดียวที่จะมีปากมีเสียงได้เหมือนกับว่าถ้าเขามาขอบอกว่าเนี่ยจะแต่งงานแล้วทุกอย่างราบรื่นยกเว้นเราไม่อยากแต่งอย่างเงี้ยวิธีเดียวที่เราจะออกจากการแต่งงานนี้ได้ก็คือเราจะต้อง ชนะผู้ชายคนนี้ในการต่อสู้ แล้ว ยิมวิงชันก็สวย คนก็จะแบบมาขอแต่งงานมากมายอะไรเงี้ย แล้วเสร็จเขาก็คือไม่อยากแต่งไม่อยากแต่งอะไรเงี้ย เขาก็ไปเรียนวิชาเนี้ยกับแม่ชีใช่ไหมก็เขาก็เป็นหนึ่งในห้า top student อะไรเงี้ย แล้วก็แบบว่า แล้วก็ชนะ แล้ววิงชันก็ชนะ ใครมาขอแล้ววิงชันแบบไม่อยากได้วิงชันก็เขี่ยชนะ แล้วแบบว่าก็มีคนมาทำหนังด้วยมึง แล้วตลกจะตายเป็นแบบว่า เป็นเหมือนแบบว่า ตอนแรกก็มาจีบมาจีบอะไรเงี้ย แล้วพอสู้ไปสู้มาแล้วแพ้ก็โมโหจะมาฆ่าเขาอะไรเงี้ย ตลกมาก แล้วก็ก็ตลกดีอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าแบบไหนไปดูซิมันทำยังไงไปดูซิ <laughs> แต่พอมาอยู่ในหนังอีเหี้ย ผู้หญิงไม่ได้ martial art นี้มันไม่ใช่ของสำหรับผู้หญิงไม่ได้ กูแบบเดี๋ยวนะ <laughs> อะไรอะอะไร พอเลิก กูว่าเสียงมันต้องดังมากแน่ๆเลยกูยืนอยู่ข้างถนน shit อีดอกแล้วพูดเหมือนกูแบบ คนมาขอแต่งงานไม่หวั่นไม่ไหว ต้องไปเรียนวิงชันเพื่อมาสู้รบปรบมือ ไม่สิชุดแต่งงานกูก็ซื้อพร้อมแล้ว คนจะมาแต่งไม่มี ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้จะมาสู้ ไม่ได้จะมาสู้เพื่อที่จะสู้รบปรบมือให้ ไม่มีผัวนะคะ เฮ้ยนี่ไงไปยิม เอ้ย